สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Picky Pick Heart Channel ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปการทำนายดวงความรักให้กับราศีธนูค่ะ หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 22 พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ 21 ธันวาคม วันที่ที่บอกไปนะคะ จะเป็นการแบ่งตามหลักของโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ คุณสามารถเข้าไปเช็คเกี่ยวกับรายละเอียดของราศีของคุณได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ การอ่านไพ่ค่ะจะเป็นการอ่านแบบโดยรวมแบบทั่วไปเรื่องราวสามารถสลับกันได้ค่ะ ลัคนาราศีก็สามารถดูได้เช่นกันนะคะ พลังงานหลักของคุณนะคะ เป็นพลังงานของ3เหรียญนะคะ Three of Pentacles นะ ก็คือเป็นพลังงานของคนที่ จะต้อง เดินทาง จะต้องพบเจอผู้คนนะคะ บางท่านนะคะอาจจะเป็นการไปกินข้าวกินเลี้ยงกับ มีงานเลี้ยงกับลูกค้าอย่างนี้ก็ได้ค่ะนะคะ บางท่านนะคะนั่งอยู่ที่บ้านอยู่ดีๆเนี่ยก็เล่นแชทเล่นออนไลน์นะคะ แล้วก็มีการอธิษฐานขอให้เจอรักทางไกลประมาณนี้นะคะ บางท่านนะคะเดินทางแล้วเจอคนรักนะคะ หรือว่าความบังเอิญบางสิ่งบางอย่างนะ บางท่านมีงานหลักอยู่แล้วอะค่ะ มีงานเสริมเข้ามานะคะ ไพ่ใบนี้หมายถึงอะไรที่เข้ามาแบบฟุกๆอะค่ะ การเงินได้ด้วยนะคะ การงานได้ด้วย งานง่ายๆได้เงินดีๆอะค่ะ แล้วก็ ถ้าหมายถึงคำมั่นสัญญาที่เราไม่ได้อธิษฐานเนี่ย อาจจะหมายถึงเราจะต้องไปเซ็นร่วมหุ้นลงทุนหรือเซ็นสัญญาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นผลประโยชน์ต่อคุณ ต้องดูเอกสารให้ดีนะ หรืออาจจะเป็นผลประโยชน์ที่เรากำลังทำให้กับคนอื่นก็ต้องดูให้ดีด้วยนะคะ อะไรที่มาแบบฟุกๆเนี่ยค่ะ ได้เงินง่ายๆ ได้เงินดีๆเนี่ย บางครั้งก็ต้องละเอียดและรอบคอบควบคู่ไปด้วยนะคะ เป็นพลังงานของ อะไรที่เข้ามาแบบฟุกๆอะนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ความรักมีการ พังของความรัก ที่เราอาจจะไม่ได้ติดต่อกันแล้วอะค่ะ ความรักความผูกพัน ที่เราไม่เคยมองใครเลย มีแค่เขาคนเดียว แต่สุดท้ายเหมือนกับ คุณน่าจะไปรู้ความจริงบางอย่างที่ทำให้ทุกอย่างมันพังไปหมด แล้วคุณก็เหมือนปิดใจปิดกั้นโอกาสการติดต่อสื่อสาร เพื่อรอคนที่ใช่อะไรประมาณนี้นะคะ คนที่เข้ามาคุณก็ไม่ถูกใจค่ะ เหมือน หยุดรออยู่ตรงนี้นะคะ รอคนที่ใช่ รอให้ ความรักความสมหวังเข้ามาในชีวิตอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง การกลับมาเป็นตัวของตัวเองนะคะ มาสู่จุดเริ่มต้นของตัวเอง การได้รับบทเรียนวันนี้คุณโตมากขึ้น เราพร้อมที่จะเป็น คุณพ่อคุณแม่ ในอนาคตแล้วนะคะ หรือไม่คุณก็อาจจะเป็น คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้นะคะ ถ้าเป็นคนโสดก็พร้อมแล้วแหละนะคะ มาเลยเนื้อคู่ของฉันรออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคุณได้รับบทเรียนหลายอย่างแล้วนะคะ วันนี้โตแล้วค่ะ การรอคอยด้วยใจเย็นมากๆเลยนะคะ ทุกอย่างหยุดนิ่ง แต่ไม่เคยที่จะหยุดความหวังของตัวเอง ปัญหาหลายๆอย่างในอดีตนะคะจบลงไปแล้ว วันนี้เหลือแค่คนที่มีเหตุมีผล คนที่ พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่และ move on ไปข้างหน้านะคะ บางท่านมีโอกาสนะคะ ได้กลับมาสู่จุดเริ่มต้นนะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่อนข้างที่จะไปในทิศทางของหน้าที่การงานมากกว่านะ ด้านของความรักจะเป็นเรื่องของการอธิษฐานให้เจอคนที่ใช่ค่ะ ระหว่างการเดินทาง ระหว่าง การทำงานหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ขอให้บังเอิญมาเจอกันประมาณนี้ค่ะ ค่อนข้างที่จะปล่อยให้เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ ขอดูคนนั้นของราศีธนูหน่อยค่ะ คนที่ราศีธนูรักและคิดถึงนะคะ คุณรู้สึกอย่างไรกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คะ คุณรู้สึกอย่างไรกับราศีธนูคะ เด็กถือเหรียญนะคะ เขาอาจจะเป็นเด็กฝึกงานก็ได้นะคะ เพราะเด็กถือเหรียญก็คือคล้ายๆกับ คนที่เพิ่งเรียนจบมาแล้วก็เพิ่งจะเริ่มต้นทำงานอย่างเงี้ยค่ะ เด็กถือเหรียญก็คือเด็กถือเหรียญนะคะ ความพร้อมก็ยังไม่ค่อยมี อาจจะเป็นรักทางไกล การเริ่มต้นใหม่ ดังนั้นการพัฒนาก็จะไปแบบช้าๆนะคะ การหยุดรอดูสถานการณ์ การทำงานอย่างเดียวเลยนะคะ แบกรับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ หรือทั้งคุณและเขาอาจจะผ่านเรื่องราวในอดีตมาด้วยกัน แล้วเราเพิ่งจะเริ่มต้นใหม่อะค่ะ มีคนเข้ามานะคะ แต่ก็ยังปิดหัวใจอยู่นะ ซึ่งเรื่องราวอาจจะตรงกันนะคะ เราอาจจะบล็อกโอกาสการติดต่อสื่อสาร เป็นคนคนเดียวกันนี้ก็ได้นะคะ ทำให้เขายังคิดถึงคุณอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ความฝันและจินตนาการ การคิดถึง การคิดทบทวนชีวิต The High Priestess อยากจะมีคนรักที่มีความรักมั่นคงอะค่ะ ไม่ใช่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เขาก็หยุดรอเหมือนกันนะคะ ไม่ต่างเลยจากคุณเลยนะคะ อยากมีคู่ชีวิตอะค่ะ แต่ว่าตอนนี้ขอวางอดีตไว้ก่อนนั่นเองนะคะ แม่หมอมองว่าราศีธนูน่าจะกำลังมองดูกันอยู่ แต่เราอาจจะเป็นคนที่มีอดีตมาเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ กำลังมองดูศึกษาเรียนรู้ทำความรู้จักกันอยู่ แต่ไม่ได้แบบขยับเข้าไปใกล้สักเท่าไหร่ มี เส้นกั้นของกันและกันอยู่นะคะ ไม่ได้เปิดใจทั้งหมดนะ เหมือนไปแบบใจเย็นนะคะ ให้มันเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ แต่บางท่านอาจจะเป็นคนเดิมนี่แหละนะคะ ที่เราอาจจะปิดใจต่อกันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่อะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อปล่อยวางอดีตนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูกันค่ะว่าใน ครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคมนี้ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของราศีธนูกับคนรักจะเป็นอย่างไรต่อไปคะ บางท่านมีโอกาสบล็อกโอกาสการติดต่อสื่อสารกันนะคะ ความรักที่ไม่ได้รับความยุติธรรม ปล่อยให้รักและคิดถึงอยู่ตรงนี้ อยากจะปล่อยวางอดีตแล้วเริ่มต้นใหม่ หลายๆอย่างมันจบลงแบบกระทันหันไม่ได้ทันตั้งตัวตั้งใจ ยังเศร้าและเสียใจอยู่ตรงนี้อยู่นะคะ การกลับมาเป็น ตัวเองอีกครั้งหนึ่งและการปิดใจ แม่หมอรู้สึกว่ามันยังวนๆเวียนๆอยู่นะคะ แล้วก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปไหน คือคุณน่าจะ กลับมาเป็นเด็กน้อยอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ที่เราได้รับบทเรียนหลายๆอย่างอะนะคะ ซึ่งคุณอาจจะรู้ใจของตัวเองแล้วนะคะ ว่าตอนนี้คุณต้องการอะไร การกลับมาเริ่มต้นใหม่ การคืนดี ซึ่งเรารอให้ เรากลับมาด้วยเหตุผลที่มันเป็นเหตุผลจริงๆอะค่ะ ราชาถือคทากับ ราชินีถือคทานะคะ เขาเป็นเนื้อคู่กัน เนื้อคู่คทาก็คือเหตุผล การเป็นผู้ใหญ่ที่ผ่านชีวิตผ่านโลกมาแล้วด้วยกันนะคะ ไม่ใช่กลับมาแล้วก็เป็นเหมือนเดิม หรือไม่ก็ต้องการคู่ชีวิตใหม่นะคะ มีการกลับมาที่จุดเริ่มต้นนะคะ แล้วรอคนที่ใช่รอเนื้อคู่นั่นเองนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณน่าจะ กรณีแรกก็คือเราปิดใจให้กับ โดนคนรักบล็อกโอกาสการติดต่อสื่อสาร แต่คุณก็ยังรักแล้วก็รอเขาอยู่นะคะ พยายามที่จะปิดกั้นโอกาส คือลืมอดีตอะค่ะ จะได้เริ่มต้นใหม่ แต่ก็ยังไม่พร้อมนะคะ ใจก็ยังไม่พร้อมสักเท่าไหร่ หรือไม่ก็ คุณอาจจะเคยเจ็บมาแล้วอะค่ะ วันนี้คนรักเก่าอาจจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง คุณรู้สึกว่า คุณยังไม่พร้อมที่จะไปต่อกับเขานะคะ ไม่ว่าจะการที่คุณปิดใจตัวเองไม่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่ หรือคนเก่าเข้ามาแล้วคุณจะไม่พร้อม หรืออะไรก็ตาม แม่หมอรู้สึกว่าคุณต้องการเหตุผล ต้องการอะไรที่เป็นแบบธรรมชาติ ต้องการคู่ชีวิตจริงๆอะค่ะ ไม่ต้องการ ความรักที่เป็นเหมือนอดีตที่ผ่านมานั่นเองนะคะ เราต้องการ คนที่ใช่ที่มาในเวลาที่มันใช่และเหมาะสมกับคู่ควรจริงๆอะค่ะ คุณอยู่ในจุดสูงสุดแล้วคุณถอยออกมา ในการเป็นเด็กน้อยอีกครั้งอะ จากการโตแล้วมาเป็นเด็กอะค่ะ ความหมายก็คือ เราอาจจะเคยมีคู่ชีวิตแต่วันนี้เราถอยกลับมาเป็นช่วงในเวลาที่เรายังเป็นวัยรุ่นเป็นโสดอยู่อย่างเงี้ยค่ะนะคะ แต่เราเป็นคนที่ได้รับบทเรียนนั่นเองอะค่ะ ขอข้อความให้กับราศีธนูหน่อยนะคะ คนรักของราศีธนูคะ คุณมีอะไรอยากจะบอกกับราศีธนูคะ ความรักที่มั่นคง เขารักคุณนะคะ รอให้คุณเปิดใจ ขอโอกาส ซึ่งคุณอาจจะอยากจะ move on และเริ่มต้นใหม่ เจอคนที่ใช่และดีกว่าเขา แต่เขาบอกว่าคุณคือคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาแล้วอะค่ะ อยากจะเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะคะ คุณอาจจะอยู่ในจุดที่เป็นเด็กน้อยนะคะ แต่เขาอยากจะเริ่มต้นแล้วอะค่ะ เหมือนเรา รักกันมากๆนะคะ เป็น ระดับ10 ตอนนี้มันลดลงมาเหลือ0มาที่จุดเริ่มต้นใหม่ แล้วเขาอยากจะนับหนึ่งใหม่ร่วมกันกับคุณนะคะ ราศีธนูมีอะไรอยากจะบอกคนรักบ้างคะ เรื่องราวสามารถสลับกันได้นะคะ คุณยังไม่มั่นใจคุณกลัวว่าเขาจะปิดบังหรือว่าแอบซ่อนอะไรไว้อย่างเงี้ยค่ะคุณกลัวว่าให้ใจไปแล้วมันไม่คุ้มค่าจะถูกหักหลัง คุณไม่รู้ว่าสุดท้ายความสัมพันธ์ครั้งนี้การกลับมาคืนดีมันจะ เป็นคู่ชีวิตได้หรือไม่มันจะจบลงยังไงนะคะคุณกังวลใจไปหมดเลยในการที่จะเริ่มต้นใหม่ กับคนเก่าและคนใหม่ แม่หมอรู้สึกว่า คุณน่าจะมีตัวเลือกแหละนะคะทั้งคนเก่าและคนใหม่เลยในการที่จะเริ่มต้นใหม่มันต้องดีกว่าเดิมอะค่ะเพราะฉะนั้น ความผูกพัน อาจจะทำให้คุณเลือกยากนิดนึงในการที่จะเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ แต่พอความ ขัดแย้งในอดีตเรื่องราวในอดีตทำให้คุณรู้สึกว่าไม่อยากไปต่อและเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นแม่หมอรู้สึกว่าเลือกคนที่ศีลเสมอกันรอดูไปก่อนนะคะ6เหรียญนะคะการคุยการแบบ friendly ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะนะคะปฏิบัติกับคนรักด้วยการให้เกียรติให้อภัยซึ่งกันและกันนะให้โอกาสเขาแต่เราก็ต้องดูด้วยว่า มันคุ้มค่ากับที่เราทุ่มเทใจให้ไหมต้องถามใจตัวเองดีๆนะคะว่ากลับมาแล้วมันดีไหมอะไรประมาณนี้นะคะการเริ่มต้นใหม่จะได้มั่นคงกว่าเดิมนั่นเองค่ะแล้วก็เป็นความรักที่มีคุณภาพมากกว่าเดิมนะคะ ขอไพ่แนะนำให้กับราศีธนูหน่อยค่ะ จะมีการเริ่มต้นใหม่นะ ที่เราจะเข้าใจกันมากขึ้นนะคะมีเหตุมีผลการกลับมารักตัวเอง ถ้าใครที่อยู่ในสถานการณ์ของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแม่หมอรู้สึกว่า คุณเลือกที่จะ move on แล้วเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิมมีคนรักมีความรักที่มั่นคงกว่าเดิมนะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ เราไม่มั่นใจในตัวเองอะค่ะไม่มั่นใจในตัวเขาเนี่ยแม่หมอรู้สึกว่า ไม่มีอะไรที่ต้องกลัวอยู่แล้วล่ะข้างหน้าก็คือการเริ่มต้นใหม่อะค่ะข้างล่างก็คือปัญหาอุปสรรคที่คุณอยู่เหนือมันแล้วเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเลือกคนเก่าหรือคนใหม่มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่เราสามารถจัดการได้นั่นเองนะคะ ตัดกันไม่ขาดแต่คุณจะต้องตัดสินใจและเลือก ด้วยเหตุและผลนั่นเองค่ะ ขอไพ่แนะนำอย่างนี้นะคะ ถ้าใครเลือกที่จะไปต่อคนเก่านะคะ คุณจะต้องลืมอดีตที่มันไม่มีประโยชน์ออกไปค่ะ มองไม่เห็นอนาคตเลยตรงนั้นน่ะทิ้งออกไป ตัดทิ้งออกไป แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆแบบ สร้างแพลนอนาคตร่วมกัน อนาคตของความรักครั้งนี้ไม่ใช่แค่กระจุกอยู่ที่ความรักแค่รักอย่างเดียว แต่เราต้องแพลนไปจนถึงอนาคตว่านับจากนี้มันจะเป็นยังไงต่อไป แล้วเราจะแพลนอนาคตให้กับอนาคตของเด็กน้อยลูกของเราที่จะเกิดมายังไง ครอบครัวของเราจะเป็นยังไงต่อไปอะไรประมาณนี้ มองให้ไกลนะคะ ถามใจของตัวเองว่าคุณต้องการอะไร ถ้า แล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ แต่ถ้าหากกรณีที่ใครที่อยากจะ move on แล้วเรายังตัดใจอดีตไม่ได้ คุณจะมองไม่เห็นอนาคตของตัวเองเลย เพราะว่าคุณจะอยู่แต่ ในลูปเดิมๆของความคิดของตัวเอง คุณจะมองไม่เห็นแม้กระทั่ง คนที่อยู่ข้างหน้า อนาคตที่ดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อันดับแรกเลยต้องถามใจของตัวเองก่อน แล้วตัดสิ่งที่มันไม่มีประโยชน์ออกไป ไม่ว่าจะอดีตหรืออะไรก็ตาม แล้วอยู่กับปัจจุบันมองถึงอนาคตนะคะ ตัดออกไปค่ะ แล้วเหลือแค่อย่างเดียวที่คุณต้องการจริงๆอะ เลือกและตัดสินใจไม่ว่าจะไปกับคนใหม่หรือคนเก่า ถามใจของตัวเองให้ดีว่าอดีตเราลืมได้ไหม เราตัดตรงนั้นออกไปได้ไหมนะคะ เราจะไม่เอากลับมาพูดใช่ไหม แต่ถ้าหากว่ามันเป็นการที่เรายังแบบยึดติดอยู่กับอดีตอยู่เนี่ย เราก็ไม่สามารถจะเริ่มต้นใหม่อะค่ะ ทั้งคนใหม่และคนเก่านะคะ นับจากนี้ไปอะค่ะ แม่หมอรู้สึกว่า ถามใจของตัวเองแล้วก็ไปแบบเป็นสเต็ป ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปแบบช้าๆ ศึกษาเรียนรู้ทำความรู้จักแล้วก็เปิดใจค่ะนะคะ เริ่มต้นใหม่เนี่ย ความรักของคุณจะต้องมีคุณภาพ นึกถึงอนาคต นึกถึง ลูกในอนาคต ครอบครัว บ้าน หรืออะไรในอนาคตอะค่ะ ที่เราจะแพลนไปข้างหน้า ไม่ใช่กระจุกอยู่แค่คำว่าความรักและรักรักรักอย่างเดียวนะคะ เป็นกำลังใจให้กับราศีธนูทุกท่านเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ การ Subscribe แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ